Hi everyone วันนี้ก็นี่แหละกินเส้นบุ บุวัด กับนี่ มาลองกินแบรนด์ใหม่ดูซิ มงกุฎทะเลปลาแมกเคอเรลในซอสศรีราชา ซอสพริกศรีราชา เนี่ยจะกินกับเส้นบุดูดิว่าจะเข้ากันไหม อันนี้ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันว่ากินกับ ยังไม่เคยกินยี่ห้อนี้เลยอะ โอ้ ซอสหอมมาก อืม โอ้ได้ปลาตั้งสี่ชิ้นเนี่ย แต่ชิ้นเล็กนะ ชิ้นไม่ใหญ่เลยอะ อืม ก็ไม่เผ็ด ตอนนี้แคลอรี่ประมาณ แปดสิบ ไขมันสิบห้า จำนวนหน่วยประมาณสอง สองนี้ก็ต้องคูณเข้าไปก็คือ ร้อยแปด เอ้ย แปดสิบคูณสองเป็นเท่าไหร่ ก็นั่นแหละก็คือแคลอรี่ นี่ อืม อืม ก็โอเคหวานๆนะ มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ เนี่ย ดู เห็นปะ แล้วมีผักตัวนี้อีกนิดนะ อ๋อ อร่อยมาก มาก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 เลย เปรี้ยวๆ ไม่เผ็ดเลยอ่ะ อืม เป็นปลากระป๋องอีกแบบหนึ่ง ปลากระป๋องในซอสพริก เดี๋ยวยียีปลากัน ยีปลากินด้วย เออ เส้น เส้นบุ เส้นบุ เนี่ย ก็ปลาหนึ่งชิ้น <laughs> มันต้องกินปลาตาม มันใหญ่เกิน อืม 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 ไม่เคยกินกระป๋องรสนี้เลย มันนี้เป็นยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อใหม่ มงกุฎทะเล แปลกๆดีนะ มันมีน้ำปลาร้าด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหมยังไม่เคยลองกินเลย อืม กินกับข้าวน่าข้าวก็น่าจะอร่อย มันไม่เผ็ดเลยนะ ซอสศรีราชาออกหวานๆหน่อย อืม เขาเรียกว่าอะไรนะปลาแมกเคอเรลในซอสพริกศรีราชากินกับเส้นบุกอืม แปลกดี อืม ปลากระป๋องก็ร้อยหกสิบแคลละ เพราะมันบอกสองหน่วยต้องคูณสองไป อืมกินไปมาก็อร่อยนะ คือมันมีความหวานของพริก ซอสพริกอืมนี่ของพริก <laughs> นะ อืม เข้ากันได้ดี กับเส้นบุก เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เคยกิน กับเส้นบุก แล้วครั้งแรกที่กินยี่ห้อนี้ด้วย เขาไม่ได้จ่ายให้เรานะแก ว่าเราก็ลองดูว่ามันเป็นแบรนด์ใหม่ยี่ห้อใหม่ มันมีแบบในซอสพริกพริกไทยดำกับปลาร้าด้วย อืมใช้ได้ใช้ได้ เลยเดี๋ยว เดี๋ยวสองมัดเอง อืม เห็นไหม ถ้ามันแลบลิ้นเนี่ยติดค้างตลอดแล้ว อืม ใช้ได้ กับ เส้นบุก เป็นอะไรที่ลงตัวมาก อืม เข้ากันได้ดี จานสุดท้ายแล้ว อืม ปลาได้ตั้งสี่ตัว สี่ตัวนี้สี่ตัวเล็กนะ ไม่ใช่ตัวใหญ่ อาจจะเหลือนิดนึง เดี๋ยวจะเศษปลา อืม ลองซื้อมาทานดูไม่มันมาก ไขมันแค่สิบห้าเอง คูณสองก็ประมาณสามสิบ กินได้สบาย แมคเคอเรล แมคเคอเรล in ศรีราชาซอส ก็ใครชอบก็ลองไปทำกินดู กับข้าวก็น่าจะอร่อยมาก หรือทำเป็น ทำเป็นอะไรอ่ะ ทำเป็นยำก็ได้มั้ง คิดว่า ทำเหมือนยำปลากระป๋องอ่ะ น่าจะอร่อยเหมือนกัน ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะ ใครชอบ เพราะว่าปกติมันใส่ซอส มะเขือเทศเดิม tomato sauce อันนี้มันเป็นศรีราชา มันก็แปลกๆดีอ่ะ เหมือนกินปลาในซอสพริกอ่ะ <laughs> เออ อย่างนั้นแหละ ก็อย่าง ก็อย่างนั้นแหละ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ ใครชอบ ก็ไปหาอะไรทานด้วย ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าหิวไปรีบไปหาอะไรกินเลย โอเค บ๊ายบาย